ผีตายโหงนะฮะ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับในการสัมผัสสยอง 2021 นะครับซีซั่นที่ 2 แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่คฤหาสน์หลังเดิมที่เราเคยมาซีซั่นแรกนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับคฤหาสน์ร้างผีตายโหงนะฮะ ย้อนกลับไปดูกันได้ครับ ที่นี่เราเจอเหตุการณ์ประหลาดๆหลายอย่างที่ยังหาคำตอบไม่ได้ครับ และวันนี้เราย้อนกลับมาอีกครั้งครับ แต่เราไม่ได้มาแค่ทีมเดิมครับ เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาครับเดี๋ยวให้เริ่มแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกั้งนะคะ อยู่คณะวิจิตรศิลป์มช.ปี2ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออุ้มนะครับ อยู่คณะวิทยาศาสตร์ปี 4 มชครับ
ครับผมขอสอบถามนิดนึงว่าทำไมถึงตัดสินใจมาร่วมสนุกกับพี่ครั้งนี้
อย่างแรกเลยนะคะ เป็นคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับผีเลย แล้วก็เวลาคนอื่นถามก็จะบอกตลอดว่าไม่กลัวผี แล้วเราก็เกิดความสงสัยว่า แล้วเราไม่กลัวผีจริงไหมในเมื่อเราไม่เคยเจอผี ก็เลยคิดว่าถ้าเราได้มาอยู่ในสถานการณ์ที่มันมีความเสี่ยงที่จะเห็นผีน่าจะพิสูจน์ได้ค่ะ
ส่วนน้องอุ้ม
คล้ายๆน้องกั้งนะครับก็คือไม่กลัวผีแต่ว่าเคยกลัวผีพอระยะเวลาผ่านมามันไม่เคยเจอเลยอะครับผมเลยมีความรู้สึกว่าไม่กลัวแล้วก็ไม่เชื่อว่ามันมีจริงเลยอยากจะพิสูจน์ว่า1มันมีจริงไหมแล้วก็2อยากพิสูจน์ความรู้สึกเมื่ออยู่ในบรรยากาศที่แบบเหมือนจะมีผีอย่างเงี้ยมันผมจะกลัวไหมถ้าในกรณีที่มันไม่มีไม่เห็นนะครับ
ครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องเติ้ลเหมือนเดิมนะครับซึ่งน้องเติ้ลนะครับก็เป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษและมี
ครับผม
sixth sense นะวันนี้วันโกนก่อนจะเข้าวันพระนะฮะซึ่งแน่นอนแล้วว่าวันพระเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นวันที่แรงวันหนึ่งนะฮะโอเคตอนนี้เรามาถึงหน้าบ้านแล้วน้องเติ้ลรู้สึกอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็รู้ครับ ถามว่ารู้สึกอะไรไหมผมพูดตรงๆเลยตอนเนี้ยเขารออยู่ครับ
รออยู่เหรอ
ครับผมเขาอยู่ข้างหลังเลย
เขาพร้อมแล้วใช่ไหม
ใช่เขาก็พร้อมเราก็พร้อมอยู่ที่เราจะกลัวกันหรือเปล่า
ฮะ โอเควันนี้เรามีกิจกรรมมาท้าพิสูจน์ให้น้องเล่นกันนะครับว่าน้องจะพิสูจน์แล้วก็จะเห็นได้มากแค่ไหนนะฮะโอเคก่อนจะไปพิสูจน์กันนะฮะน้องเติ้ลเตือนเด็กๆนิดนึงฮะ
ครับผมก็ขอเตือนนะครับว่า ถ้าเป็นบ้านร้างหรือที่สถานที่ร้าง เราคิดจะไปเล่นอ่ะ ผมไม่แนะนำให้ไปนะครับ เพราะบางทีอ่ะมันอาจจะมีตะปูมีกระเบื้องเศษกระจก มันอาจจะเป็นอันตรายต่อเราได้ครับ เพราะว่าบางที่อ่ะมันไม่มีคนอยู่นาน อาจจะมีคนจรจัดเข้าไปอาศัยอยู่เพราะเขาก็ไม่รู้ครับว่าเราเป็นใครเขาอาจจะมาทำร้ายเราก็ได้ครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยังฮะ
พร้อมนะครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปข้างในบ้านกันเลยครับ
พยายาม ได้นะ
อย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเห็นอะไรเจออะไรห้ามวิ่งนะ ทางเข้าออกมีทางเดียวนะคือทางนี้นะ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่ถูกสร้างร้างเอาไว้เนาะ ก็มีการพบศพคนตายที่ถึง2ศพนะครับ ศพแรกเนี่ย เป็นผู้ชาย อยู่ชั้นใต้ดิน นะครับ ศพที่2เป็นผู้หญิงอยู่ ห้องนี้ นะครับเป็นอยู่ใน ห้องน้ำห้องนี้ นะครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าพวกเขายังอยู่ไหมแล้วพวกเขายังอยู่ พี่อยากให้พวกเขาสื่อสารกับเรา นะครับ กติกาวันนี้นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรนะ ห้ามวิ่งเด็ดขาดนะครับเราจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงต่อการเจอสิ่งที่มองไม่เห็นหรือสิ่งลี้ลับเนี่ยเพียงแค่คนเดียว ทีมงานจะรออยู่ข้างนอกนะครับ เป็นไงบ้างเติ้ล
ตอนนี้มันหายไปแล้ว ตะกี้มันออกมาขาอ่อนเลย
ห้องที่พบผู้หญิงครับคือห้องนี้ นะครับ ถามความรู้สึกน้องๆก่อน พอเข้ามาข้างในรู้สึกไงบ้าง
ไม่รู้สึกอะไรเลยครับแล้วก็ความกลัวยังเป็นศูนย์อยู่
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวคุณผู้ชมเราไป จุดแรกดีกว่าที่เราจะทำภารกิจกัน จุดตรงนี้นะครับ เป็นจุด ต้องบอกน้องอุ้มนะว่า น้องอุ้มจะต้องเป็นคนปฏิบัติภารกิจนี้นะครับ อยู่ในนี้คนเดียวนะ จุดนี้นะครับที่ มันค่อนข้างเป็นฝนหนึ่งนะผมที่บอกเราไม่ได้เซตอะไรเลย น้องอุ้มกล้านอนไหมข้างในนี้
กล้า กล้านะ
กล้านะ โอเค เดี๋ยว ภารกิจแรกครับเราใช้น้องอุ้มนะครับ นอนข้างในนี้คนเดียวกับแสงเทียนเท่านั้นนะฮะแต่เราไม่ให้นอนเปล่าๆนะพอพวกพี่ออกไปนะครับพวกพี่ออกไปเสร็จเนาะ ให้น้องอุ้มเนี่ย จุดธูปนะครับ จุดธูปเสร็จพร้อมกับท่องตัวนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวพี่จะมีดอกไม้ให้เซตหนึ่ง พอจะนอนเนี่ยลองเรียกเขาหน่อยให้เขามาหา ห้องเลยครับ
ครับ
เสียงดังเลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมเบิกมหาเบิกโอมเบิกมหาเบิก กูจะเบิกรูปปั้นอันวิเศษ กูจะเบิก
เมื่อกี้ ตอนที่เราอยู่ข้างล่าง มันเดินรอบๆเราเลย
โอเคครับ ห้องจบแล้วนะครับ แล้วก็
พวกยังไง
ชวนเขามานอนด้วยเลยครับ
ถ้าท่านอยู่ที่นี่จริง ที่นี่มีผีจริง มานอนข้างๆผมเลยครับ ให้ผมสัมผัสได้
ให้ผมรู้สึกไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทิ้ง น้องไว้ตรงนั้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ยินอะไรหรือว่าไม่ไหวจริงๆตะโกนบอกเลยนะฮะ
ครับ
เมื่อกี้ตอนที่เราอยู่ข้างล่างอ่ะ ผมเห็นมันเดินไปเดินมาอยู่ข้างหลังไอ้ตรงช่องที่ผมเอาไฟฉายไปส่อง เห็นไหมผมจะเดินวนไปอยู่ตรงนั้นตลอด พอมันอยู่ตรงนั้น เหมือนว่ามันมาดูว่าเราทำอะไรกัน แล้วสักพักอ่ะมันก็มาอยู่หน้านี้ เท่าที่รู้ก็คือตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันอยู่แถวข้างล่างนั่นแหละ ไม่รู้มันเป็นอะไรกับข้างล่างมันชอบข้างล่างมากเลย
มันกำลังจะไปหาน้องว่างั้น
ผมไม่รู้เหมือนกัน
มันคือใคร
อธิบายได้ไหมมันคือใคร ผมเห็นเป็นวิญญาณอ่ะผมไม่รู้ผมระบุเพศไม่ได้อ่ะ
แล้วตอนนี้มีอะไรกับน้องอุ้มไหมเห็นอะไรกับน้องอุ้มไหม
ไม่มี อ๋อนี่มาเดี่ยวๆเลยเหรอ
ใช่
เป็นไงบ้าง
ใจได้มาก
ยุงกัดอย่างเดียว
ใช่ยุงกัดอย่างเดียว
เรามารับน้องอุ้มแล้วนะฮะหลังจากที่น้องอุ้มนอนอยู่ในห้องนี้ประมาณ10 นาที รู้สึกไหมประมาณ10 นาที
อ่า ไม่ คิดว่าไม่นานแล้วก็ไม่รู้สึกกดดันครับว่า10 นาทีไหมก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆหลับได้นี่หลับเลยอะ
หลับไม่ได้เพราะยุงกัด <laughs> หลับไม่ได้เพราะยุงกัดครับ
<laughs> แล้วรู้สึกอะไรบ้างครับหลังจากที่เรานอนเมื่อกี้ไปพูดตามความรู้สึกตรงๆเลย
ความรู้สึกคือ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ
ฮะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเอ้ยได้ยินเสียงคือมีเหมือนเสียงเคาะไม้หนึ่งครั้งแต่ผมก็ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นสัตว์มั้งครับอะไรอย่างนี้เลย แล้วก็อากาศก็เท่าเดิมครับแบบไม่มีร้อนมีหนาวมีลมพัดมาอะไรอย่างไม่มีครับมีแต่ยุงอย่างเดียวครับกัดแบบแขนเต็มหมด
ครับจะเป็นบททดสอบของน้องกั้งนะครับ ซึ่งน้องกั้งเป็นผู้หญิงคนเดียวของเราวันนี้นะ ก็ ข้างบนนะครับ ก็มีคนพบเห็นผู้หญิงเนาะ เดี๋ยวเราจะให้น้องกั้งเนี่ยไป กินข้าวกับเขากัน เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเนาะไปกินข้าวกับผี
จริงๆเราสามารถคุยกับเขาได้ใช่ไหม
คุยกับเขาได้เลยครับเต็มที่เลย
ได้หนูไม่ได้กินข้าวเย็นมา <laughs> หิวอยู่เหมือนกัน
โอเคโอเค ไป
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
โอเคครับกั้งเริ่มจุดธูปหรือยัง
โอเคครับก้างเริ่มจุดธูปหรือยัง
ยังค่ะเดี๋ยวจุดเลยค่ะ
จุดธูปเลยครับ
จุดธูปเลยครับ ธูปติดหมดหรือยังครับ
ยังค่ะแป๊บนะคะ
ติดหมดแล้วบอกพี่นะ
ติดหมดแล้วค่ะ
ทีนี้พนมมือแล้วก็สวดคาถาครับ
หนูต้องเอาธูปเสียบก่อนไหมคะ
ยังครับยังครับสวดคาถาก่อนครับ
มะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมเบิกมหาเบิกโอมเบิกมหาเบิกกูจะเบิกรูปปั้นอันวิเศษกูจะเบิกด้วยพระเวทของกูนี้เอหิจิตตังปุริโส เอหิจิตตังมะมะ สัมภเวสีจุติจุตังอรหังจุติ มามะมานิมามะมานิมามะมานิ
โอเคครับแล้วหลังจากนี้พูดตามพี่นะ
ค่ะ
ซื้อข้าว
มาให้กิน
ซื้อข้าวมาให้กิน
มานั่ง
กินด้วยกันนะ
มานั่งกินด้วยกันนะ
รู้ว่าหิว
มาก
รู้ว่าหิวมาก
ตาย
ไปไม่มีใครทำบุญให้ใช่ไหม
ตายไปไม่มีใครทำบุญให้ใช่ไหม
งั้นก็มา
นั่งกินด้วยกัน
งั้นก็มานั่งกินด้วยกัน
โอเคครับ
ปักธูปข้าวเขาแล้วก็อย่าลืมเปิดฝาน้ำให้เขานะครับแล้วเราก็นั่งกินนะครับ
นี่น้ำแดงนะ
ปิดเสียงก่อน
มากินแล้วนะคะ
มันต้องรอ ไอ้พวกนี้ต้องรอ
อันนี้มีกะเพราไก่แล้วก็ ชาบูน้ำดำค่ะ
ถามเขาด้วยนะครับกินไปแล้วลองถามเขาดูว่าอร่อยไหม
อร่อยไหมคะ ต้องรีบกินก่อนที่เทียนจะหมดเล่มนะคะ ไม่มาก็อดกินนะคะ
ไม่ต้องรีบกินนะครับค่อยๆกินตามไปเรื่อยๆนะ
ได้ค่ะ คุยไปด้วยกินไปด้วยได้ไหมคะ เหงานะอยู่คนเดียว โหยกะเพราโคตรเผ็ด น้ำแดงล้างปาก เอ้ย กินแล้วค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้
เราบอก
เราบอกเขาว่า
เราจะกิน
เราจะกินของเธอนะ
เราจะกินของเธอแล้วนะ
แล้วผักกะเพราอะไรพวกเนี้ยครับเข้าปากเราเลย
กินแล้วค่ะ ไม่มากินจริงเหรอกะเพราอร่อยมากเลยนะ
ของเขาสุดท้ายว่าถ้าไม่มากินเราจะคว่ำข้าวเธอ
อุ้ยคว่ำเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่มากินจะคว่ำจานข้าวแล้วนะ
คว่ำเลยครับ
คว่ำกลับหรือว่าคว่ำข้าวคะ
คว่ำข้าวเลยครับคว่ำข้าวเขาเลย คว่ำทิ้งไปเลยครับผมโกรธเขาอะที่เขาไม่มานั่งกินด้วย ถามเขาอีกครั้งจะมาไม่มา
โทษนะคะไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้
ถามเขาอีกครั้งครับว่าจะมาไม่มา
จะมาไม่มา
ถ้าไม่มาจะขว้างกลับทิ้งด้วย
ถ้าไม่มาจะคว้างกลับทิ้งด้วยนะ
ไม่ต้องกินแล้ว
ไม่ต้องกินแล้ว
นับ1 ถึง 10ครับถ้า ไม่รู้สึกอะไรขว้างกลับเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ขว้างครับ หยิบน้ำแดงเอาขึ้นมากินนะ
กินน้ำแดงนะ กินแล้วค่ะ
กินแล้วเททิ้งให้หมดเลยครับ
เหลือชาบูน้ำดำเททิ้งด้วยนะคะ
คว่ำเลยครับชาบูน้ำหนัก โอเคแล้วหลังจากนี้ครับ ให้เราถือเทียนหนึ่งเล่มอะครับเดินเข้าไปในห้องน้ำ
อยู่ในห้องน้ำหรือยังครับ
อยู่ในห้องน้ำหรือยังครับ
อยู่แล้วค่ะ
พูดตามนะครับ
พูดตามนะครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าตายตรงนี้เหรอ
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 ทำไมไม่เห็นออกมาหากันเลย
ทำไมไม่เห็นออกมาหากันเลยล่ะ
ทำไมไม่เห็นออกมาหากันเลยอ่ะ
อุตส่าห์มาหาถึงที่นะ
อุตส่าห์มาหาถึงที่นะ
อุตส่าห์มาหาถึงที่นะเนี่ย
ชวนกินข้าวก็ไม่มา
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 จริงเหรอ
จริงเหรอ
หยิ่งเหรอ
แน่จริงก็ออก
แน่จริงก็ออกมา
แน่จริงก็ออกมาดิ
โอเคครับแล้วก็พี่จะให้เราอยู่ตรงนั้นคนเดียวสักพักนะครับ
คิดว่าจะเป็นมาเพราะว่าเราไปสวดเรียกอะไรมาหรือเปล่า ในคาถาของเขาเราอยู่ข้างนอก
จะมายัง ฮัลโหล
ตอนนี้นะครับเราก็มารับน้องกั้งแล้วนะ เป็นไงครับกินข้าวกลางแสงเทียนในบ้านร้างครั้งแรก
<laughs> ก็เป็นเมนูที่ชอบด้วยค่ะก็อร่อยดี
เออ เออ
ค่ะ
แล้วตอนกินนี่รู้สึกอะไรไหมอันนี้ตามความรู้สึกเราเลย
อืความรู้สึกหนูตอนแรกที่รู้ว่าจะต้องกินข้าวก็คือคิดไว้แล้วว่าอยากจะให้เขามากินด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วตอนที่กินอยู่ก็ ไม่รู้สึกอะไรนะคะพยายามหาอยู่ว่าแบบเออเขามีมองเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็ดูตามช่องตามรู อะไรพวกนี้ยังไม่ได้เจอค่ะ
อืมยังไม่ได้เจออะไรเนาะแล้วก็ มีช็อตที่เราขว้างข้าวขว้างอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นหลังจากที่เราทำแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
อืม ไม่มีนะคะ
ยังไม่มี
คิดว่าไม่มี
อืม
ใช่ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเนาะเราก็ไปถือเทียนอยู่คนเดียวตรงหน้าห้องน้ำ
ค่ะ
เพราะในห้องน้ำนี่เป็นจุดที่พบศพเขา เนาะหลังจากที่เราอยู่คนเดียวแล้วเราอยู่เงียบๆรู้สึกยังไงบ้าง
อืหนูว่ามันแตกต่างจากตอนที่ คุยกันตอนกินข้าวเลยค่ะอันนั้นคือหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้โฟกัสกับตัวเองขนาดนั้นยังโฟกัสกับ สิ่งอื่นๆอะไรประมาณนี้แต่พอไปยืนอยู่ตรงหน้าห้องน้ำอะค่ะหนูโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นพยายามจะเงียบพยายามจะฟัง พยายามจะให้เวลาเขามาอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ มี พอจ้องตรง ที่ที่มันเคยเป็นอ่างน้ำอะค่ะนานๆก็มีแอบ หลอนนิดหน่อย แล้วก็ ตอนหนูถือเทียนอยู่หนูก็ยืนถือนิ่งๆของหนูแต่ว่าเหมือนเงามันขยับซึ่งหนูไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะเทียนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
โอเค สรุปว่า เราได้คำตอบไหมว่า มาครั้งนี้เราได้คำตอบไหม ก็ยัง
มันยังไม่ชัดใช่ไหม
เอาจริงมันยังไม่ชัดอะค่ะ
ยังไม่ชัดใช่ไหม
ยังไม่ชัด
เมื่อกี้ตอนที่น้องกินข้าวเติ้ลรู้สึกไงบ้าง
ผมมาแอบยืนตรงเนี้ย ตอนที่น้องอยู่ตรงเนี้ยกำลังขว้างข้าวอยู่ผมเดินลงมา เห็นยืนอยู่แต่ว่าลักษณะยืนอ่ะไม่ใช่ว่ายืนแบบ มันยืนจ้องนี่นะ ยืนอยู่ข้างหลังอ่ะมันก็กลัวยืนแอบอันนี้สมมติเป็นเสาน้องเขาเป็นเสานะยืนอยู่ แล้วมันก็ยืนจ้องแล้วมันก็โกรธเลย
อืม
ทำหน้าโกรธมันขนลุกอ่ะมันมาเนี่ยมันอยู่แถวเนี้ย
มันอยู่แถวนี้เหรอ เอ้ยก็มาดิ
ไปเถอะไปเถอะ
เอาจริงมีอีกอันหนึ่งค่ะหนูเพิ่งเห็นว่าข้างบนมันมีรูแต่ไม่รู้ด้วยเพราะอะไรหนู
อ่ะ
เงยหน้าขึ้นไปดูทั้งที่ แบบแค่จุดจุดนั้นจุดเดียวซึ่งพอเงยหน้าขึ้นไปดูมันก็เป็นรูอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะตอนที่ยืนอยู่หน้าห้องน้ำซึ่งก็ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า เพราะ
เหมือนมีอะไรทำให้เราขึ้นเงยหน้าขึ้นไปดูอย่างเงี้ย
มันมีอะไรดลใจให้มองใช่ไหม
มั้งค่ะ น่าจะประมาณนั้นมั้งคะเพราะจริงๆหนูก็ดูเพดานตรงอื่นแล้วมันก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรคือมันก็เป็นเพดานปกติแต่จังหวะที่หนูยืนอยู่แล้วอยู่หนูก็เงยหน้าขึ้นไปข้างบนแล้วก็อ้าวเพดานเป็นรูว่ะแค่นั้นค่ะ
ก็สำหรับสัมผัสสยอง 2021 ซีซั่น2 EP นี้นะฮะก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับสำหรับการกลับมาพิสูจน์คฤหาสน์ร้างผีตายโหงนะครับที่เรามาตอนซีซั่น1นะครับปรากฏว่าวันนี้นะครับหลังจากที่เราได้ลองกิจกรรมต่างๆนานามากมายนะครับผม ก็ผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องที่ได้ทดสอบกิจกรรมนี้จริงๆนะเริ่มจากน้องกั้งครับ
ค่ะ เหตุผลที่มานะคะอย่างแรกคืออยากพิสูจน์ความคิดของตัวเองว่ากลัวจริงๆหรือเปล่าแล้วพอได้มาลองสัมผัสรู้สึกว่า ตอนนี้มันก็ยังเป็นความคิดที่เราคิดไปเองหรือเปล่าเหมือนเดิมค่ะ
ยังหาคำตอบไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะคิดว่ามันยังหาคำตอบไม่ได้ถ้ามีชัดเจนกว่านี้ก็ดีค่ะ
ครับส่วนน้องอุ้มครับ
ก็เหมือนน้องกั้งครับก็อยากพิสูจน์ว่ามันจะมีจริงไหมแล้วเราจะกลัวไหมก็คือยังไม่ได้คำตอบทั้งสองก็คือยังไม่กลัวอยู่แล้วก็ ไม่เห็นแต่ว่าก็ได้ เขาเรียกว่า รู้
ประสบการณ์
ใช่รู้อย่างหนึ่งว่า ว่าพี่เติ้ลอ่ะไม่ได้โกหกเพราะว่า หนึ่งเลยตอนที่มาตอนแรกอ่ะพี่เติ้ลบอกว่าเห็นแล้วก็พี่เติ้ลหายใจแรง แล้วก็ข้อสองก็คือตอนขึ้นไปอ่ะพี่เติ้ลเหงื่อแตกมากแบบพักเลย มันก็เป็นแบบข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าพี่เติ้ลอ่ะไม่ได้โกหกถึงว่าผมจะไม่เชื่อ
โอเคครับมีอะไรอยากจะฝากบอกคนที่ดูเราอยู่ไหมน้องกั้ง
โอ้โฮ ถ้าเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลใช่ไหมคะความคิดของใครของมันอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งหนูก็รู้สึกว่าหนูก็แค่อยากจะหาสิ่งที่พิสูจน์ความคิดของตัวเองถ้าเกิดมีคนคิดเหมือนกันก็รอดูก็ได้ค่ะ
ครับน้องอุ้มมีอะไรอยากจะบอกไหม
ครับก็ใช้วิจารณญาณในการดูก็แล้วกันครับ แล้วแต่คนครับความเชื่อของใครของมันครับ
โอเคครับสำหรับสัมผัสสยอง 2021 ซีซั่น2 นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม ใครที่มีสถานที่สยองขวัญหรือมีสถานที่ที่อยากให้เราทดลอง ว่าเฮี้ยน ว่าหลอนพิมพ์ได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ
มาเลยครับ
สำหรับ EP หน้าเราจะไปที่ไหน ผมการันตีว่าถ้าน้องพูดมาขนาดนี้แล้ว ผมจัดเต็มให้แน่นอน EP หน้านะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ผมน้องเติ้ลแล้วก็น้องอุ้มและน้องกั้งก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณคร
สวัสดีครับ
ับ